สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องของเล่นที่รักนะครับ จะบอกว่าอันดับแรกเลยขอโทษน้องๆด้วยนะพี่เลทโอ้วันสองวันเลยเนาะ คือถ้าวันนี้ เคลียร์งานเสร็จแล้วไม่ได้ <laughs> คือคิดว่ายังไม่น่าจะถึงแบบเวลาแบบจับฉลากอะไรอย่างนี้ไง ก็เลยแบบว่าเอ้ยแต่แบบลองแวะเข้าไปดู เฮ้ยตายหาแล้ว มีน้องๆทักมาว่า พี่ครับ พี่จะ จับกิจกรรมเมื่อไหร่ตายหาไปดู แม่งเลทวันสองวัน โอ้ตาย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 ขอโทษมากๆเลยนะครับ คือต้องให้น้องๆทุกคนรอเนาะ รอตัวไหนวะ ที่พี่จะแจกที่จับฉลากก็คือไอตัวVF25S นะครับ แต่วันนี้ก่อนที่เราจะมาจับฉลาก ก็ มีกันดั้ม ตัวใหม่ มันคืออะไรเนี้ย AMX 004-3 เห็นอะไรมาคานหาคานอะไรเป็นคนขับขี่ แต่เขาบอกว่าเป็นหุ่นรุ่นแรกๆที่แกร่งมาก ซึ่งตัวนี้ก่อนที่มันจะแกร่งมาก อยากจะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นเหมือน <laughs> ไปรื้อในห้องเก็บ ประเด็นคือไปรื้อในห้องเก็บของเว้ย คือกันดั้ม เฮ้ยไม่มีแล้วอะอะไรวะ เหมือนจะซื้อไว้เยอะนะ แต่แบบเฮ้ยกันดั้มหายไปไหนหมดไม่รู้ ก็นั่งรื้อไปรื้อมา ไปเจอตัวนี้ อ้าวตายหาตัวนี้มายังไง ตัวนี้มาจากแถมแถม ดูราคานะครับ เป็นเงินเยน เขาเรียกอะไร ห่อพลาสติกอย่างดี คือตัวนี้ เอามาจากญี่ปุ่น อีกตัวหนึ่งที่เอามาจากญี่ปุ่น แล้วตัวนี้ไม่แน่ใจว่าไปถูกใจยังไง คือหน้าตาแบบพูดตรงๆก็ถูกใจไหม ก็ไม่ได้ถูกใจแบบ 100% น่ะ แต่แบบไม่รู้ตอนนั้นไปหลอยมาได้ยังไง ไปให้น้องๆซื้อมาให้นะ ไม่รู้ไปหลอยมาได้ยังไง ก็เลยแบบว่านิดนึงนิดนึง เอาตัวนี้มาแจก HG เนอะ HG สีแดงอีกแล้วครับ สงสัยช่วงนั้นบ้าสีแดง <laughs> นี่เลย นี่เลย ราคาก็ยังแปะอยู่เลย คิดว่าญี่ปุ่นแท้นะ โอ้ดูดิ แม่งเอาแพะแบบ คือเอาขนส่งมาเนาะ ยับเลย กล่อง ขออนุญาตนะครับ พี่ขออนุญาต จะแจกตัวนี้พี่ขอเปิดซิงมันก่อนนะ ขอแกะมันหน่อย ขอแกะหน่อย ขอแกะหน่อย โอ้โห กลัว <laughs> มือสั่นเลย กลัวไปโดนกล่อง คือต้องบอกเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบบขนาดกล่องเขาก็ยังแพ็คอย่างดีนะ เดี๋ยวเอาไว้รวยก่อน ไปญี่ปุ่นไปหลอยมาเยอะๆเลย <laughs> หลอยมาทำอะไรหลอยมาแจก <laughs> โอเค โอเค เลข MK2 แล้วกันเนาะ Neo Zeon เนาะ นี่ไงครับ นี่ไงครับ คือไม่แน่ใจนะว่า ตัวนี้ น้องๆจะมีใครชอบหรือเปล่า เนาะแต่ตอนนั้นณตอนนั้นพี่ชอบไงณตอนนั้นพี่ชอบ ก็เลยไปหลอยมา ดีเทลไม่ค่อยเยอะมากเนาะแต่มันสีแดงสงสัยตอนนั้นบ้าสีแดงแน่นอน นี่โอ้ สวยงาม สี คือสีมันเหมือนแบบเงาเงานิดนึงอะ โอ้ อันนี้ก็ทองเวอร์เลย โอ้ ทองเวอร์ โอเคชิ้นส่วนตัวนี้ HG ตัวนี้ประกอบไม่เยอะ ไม่เยอะมากไม่เยอะคือถ้าใครเริ่ม อยากจะมาประกอบอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองแบบนี้ดูก่อนได้นะมันจะได้ไม่เครียด จะได้ไม่ดองของนาน <laughs> โอเค เหมือนเดิมนะครับใครที่เล่นกับพี่มานานพี่ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโค้ดลับ2ข้อ นะครับข้อแรก ก่อนที่น้องๆจะมาร่วมกิจกรรมคือให้โพสต์ใต้คลิปทุยมั่วไปหมดแล้วเบอร์สับสนแล้วอันดับแรกเลยคือน้องๆมาโพสต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็มีกฎอยู่2ข้อกฎแรกไม่ใช่กฎดิโค้ดลับโค้ดลับเพราะถ้ากฎมันคือเป็นการที่ว่าน้องๆจำเป็นที่จะต้องทำตามใช่ไหมแต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องทำตามเว้ย จะบอกว่าอะไรดีอะสมมติถ้าเกิดโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยพี่จะเอารายชื่อไปหมุนวงล้อใช่ไหมก็คือจะได้แค่1รายชื่อใช่ปะ แต่โค้ดลับของพี่เนี่ยพี่จะมี ให้พิมพ์เข้าไปในคอมเมนต์เนาะ จะพิมพ์ว่าอะไรดีวะรอบเนี้ย คิดไม่ออกเลย เอาอะไรดีอะ คำว่ารักแล้วกัน <laughs> พี่ไม่พ้นจริงๆเว้ยขนาดวันวาเลนไทน์ผ่านมาแล้วนะ ก็ยังไม่พ้นขาดความรักอยู่ดีพิมพ์คำว่ารักคำเดียวนะ มันจะเป็นกำลังใจเล็กๆให้พี่เนาะ <laughs> <laughs> โอเค 2 ก็คือ ถ้าน้องๆเอาไปแชร์ จากที่พิมพ์คำว่ารักเนี่ยจะกลายเป็น2รายชื่อใช่ไหม2รายชื่อมันก็เพิ่มอัตราการ เขาเรียกว่าอะไรอัตราการได้อะเนาะมันสูงขึ้นมาอีกเนาะแต่ถ้าเกิดน้องๆไปแชร์แล้วพิมพ์ว่าแชร์แล้วครับแชร์แล้วค่ะอะไรเงี้ยจาก2รายชื่อจะเพิ่มอีก10รายชื่อเป็นทั้งหมด12รายชื่อแม่เจ้าไม่ได้ให้มันรู้ไปสิ <laughs> วันนี้ไม่มีแรงอ่ะโอ้ยหมดแรงจริงๆหมดแรงจริงๆ เอ้ยจะทำยังไงต่อนะไม่มีอะไรเนอะแล้วก็โอเควันนี้15 16ขอจับฉลากตัวนี้เป็นวันที่สัก ลืมนะแบบพอพี่แจกเยอะๆอ่ะมันก็ต้องมาทำคลิปแบบจับฉลากใช่ป่ะแล้วพี่ก็ลืมเลยแบบเฮ้ยแป๊บเดียวเวลาพี่วิ่งเร็วมากพอยุ่งๆปุ๊บแป๊บเดียวถึงเวลาแล้วแป๊บเดียวถึงเวลาเดือนเดือนนึงของพี่วิ่งเร็วมากไม่รู้จะเผาเวลาพี่ไปถึงขนาดไหน ก็เอาเป็นสักวันที่23แล้วกันเนาะตัวนี้พี่ขอเป็นวันที่23เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีชอปเปอร์พี่แจก5กล่องพี่แจกวันที่20นี่ต้องจำด้วยนะขนาดทำงานแล้วต้องมานั่งจำ <laughs> คือแบบว่าโอเคตัวนี้ไปขอ23แล้วกันคืน23เนาะ มาแจกตัวนี้กันพี่จะดึงไว้นิดนึงให้แบบว่า มาเรื่อยๆอ่ะแต่ไม่ขาดกันนะแต่ถ้าเกิดแบบพี่ลืมนะ ถ้าเกิดใครมีเบอร์พี่โทรมาจิกพี่ได้เลยเว้ย <laughs> โอเคก็แจกวันที่23แล้วก็มีอะไรไหมก็หลังจากช่วงนี้จบก็คือเดี๋ยวเราจะมาจับ VF 25S กันเนาะว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ มีอะไรไหมโอเครอบหน้ายาวๆก็จะมีดราก้อนบอลกับ วันพีซเนาะดราก้อนบอลพี่ซื้อเยอะมากเลย หลายตัวแต่กันดั้มพี่ว่าพี่ซื้อเยอะนะทำไมมันหมดแล้ววะสงสัยแบบมันต้องไปซุกหรือว่า เฮ้ย หรือว่าพี่โดนผู้คุมมันเอาไป ทิ้งวะเฮ้ยไม่มั้ง พี่บอกมันหุ่นตัวละ100-200เองมันไม่น่าจะเฮ้ย เพราะเราบอกถูกหรือเปล่าวะมันเลยรำคาญมันเลยเอาไปทิ้งชิบหายอะไรเงี้ย <laughs> เฮียรู้ราคาจริงนี่หัวขาดเลยนะบอกเลยนะไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกสงสัยเรายังลื้อไม่หมดเรายังลื้อไม่หมดแต่ถ้าหมดแล้วไม่เป็นไรก็พี่พยายามหากิจกรรมมาเป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะว่าโอเคพี่มาเรื่อยๆนะไม่ขาดหายไปไหนนะนี่ก็เข้าเดือนที่2พี่ว่าพี่แจกข้ามปีมาแล้วนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะนี่เดือนที่2เข้าเดือน2แล้วนะแจกเรื่อยๆ อยากให้น้องๆอยู่กับพี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันวาเลนไทน์อ่ะ ถ้าใครไม่มีคู่อ่ะไม่ต้องเสียใจนะเพราะยังมีพี่ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้หุ่นยนต์ยานบินอะไรนะ VF25S ปะ โอเค มา ต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเราจะมาจับฉลากผู้โชคดีนะครับ สำหรับคนที่จะได้รับ VF25S นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมเล่นกิจกรรมกับพี่เนาะ ก็ขอให้อยู่กับพี่ยาวๆไปเนาะ แล้วก็ วันวาเลนไทน์ผ่านมาแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความรักกันเยอะๆเลยเนาะ แล้วก็ แบ่งเศษเสี้ยว มารักพี่บ้างนะ <laughs> โอเค สำหรับ น้องๆที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟังโค้ดลับแล้วก็แชร์ ก็ทุกคนก็จะได้ 12 รายชื่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่ก็จะ มาจับ ฉลากแล้วก็ โอ้ย เดี๋ยว คือตอนนี้สติสตังการพูดการจารู้สึกว่าตัวเองหลอนๆนิดนึง เออตาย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 พอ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 ยิ่งพูดยิ่งเบลอสงสัยต้องใกล้ไปพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวนะ มี Morning Moon Village ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเลย แล้วดันมาทำแบบว่ากิจกรรมติดกันน่ะ โอ้โห แม่เจ้าเหนื่อยมากเลยอ่ะ <laughs> แต่รักนะ รักทุกคนนะ เดี๋ยวเนี่ย กำลังฝืนตัวเองอยู่ โอเค ได้มา อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย VF25S ลืมบอก ถ้าใครได้นะครับ คือทุกคลิปอะพี่คงต้องบอกเว้ย เพราะมีน้องๆใหม่เข้ามาเนี่ย เขาจะไม่รู้เว้ยว่า เฮ้ย ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือฟังพี่พูดไปแล้วกันเนอะ คือถ้าใครได้ปุ๊บเนี่ย น้องๆไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ น้องๆแค่ คอมเมนต์ตั้งล่างมาเสร็จแล้วก็ ดูโค้ดลับพี่เล่นไปด้วย แล้วก็ด้านล่าง ไม่ใช่ด้านล่างดิ ในคอมเมนต์นั้นก็พิมพ์มาเลย ผมได้ครับพี่ พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขอเป็นตัวอักษรนะ เป็นตัวเลขทาง YouTube เขาจะลบคอมเมนต์นั้นอัตโนมัตินะ แล้วเดี๋ยวพี่จะจัดส่งให้นะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งนั้น พี่ไม่ใช่แบบ เฮ้ย น้อง โอนค่าส่งมาด้วย ไม่มี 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 ไปถึงแบบของฟรีๆเลย แล้วก็ไปนั่งประกอบความรักของพี่ให้เป็นรูปร่างขึ้นมานะ <laughs> โอเคป่ะ เดี๋ยวเราต้องเขย่าก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลนะ <laughs> สิริมงคล อาการถ้าจะหนัก คิดว่าให้มัน มั่วๆไปเลย อ่ะ โอเค VF25S จัดไป ตีหัวหมา XQQ นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ตีหัวหมาน้องคนนี้รู้สึกคุยกับพี่ตลอด ก็ยินดีด้วย รอบนี้ ดวงมาแล้ว ดวงแกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้วันนี้หมดแรงอะยังไม่ได้ทำคลิป Morning Moon เลยอะถ้าใครดูคลิป ไม่ใช่ดี ถ้าใครแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ขอเลทไปอีกสัก ตอนเย็นละกันเนาะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปจับฉลากแว่นเนาะ รู้สึกว่ามันกดไม่ผ่านอะ เออ ได้แค่แว่นแหละ <laughs> โอเค โอเค ตอนเย็นพี่ค่อยทำคลิปแล้วกัน วันนี้หมดแรงแล้ว โอเค ได้ครับ ยินดีด้วยนะครับ ตีหัวหมา XQQ สวัสดีครับ